MiG สี่สิบเอ็ด ถูกมองว่าเป็นหนึ่งในโครงการที่ท้าทายที่สุดของโลกการบินทหารเพราะมันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์การรบในปัจจุบันเพียงอย่างเดียว แต่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นในอีกหลายสิบปีข้างหน้า ทั้งการโจมตีด้วยขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง การรบในชั้นบรรยากาศสูงหรือแม้แต่การตรวจการในอวกาศต่ำ ขีดความสามารถเหล่านี้ทำให้ MiG สี่สิบเอ็ด ไม่ได้ถูกมองแค่เพียงเครื่องบินขับไล่ แต่คือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีอากาศยานและระบบอวกาศเข้าด้วยกัน นักวิเคราะห์บางรายถึงกับเปรียบว่ามันคือสะพานเชื่อมระหว่างเครื่องบินรบกับยานอวกาศ เพราะด้วยความเร็วที่ถูกคาดหมายว่าจะเกินแมทสี่ถึงแมทห้าทำให้มันสามารถไล่ล่าหรือหลีกหนีได้จากเป้าหมายแทบทุกชนิดในโลกนี้ ความเร็วระดับนั้นยังทำให้การป้องกันตัวเองจากขีปนาวุธศัตรูมีโอกาสสูงขึ้นอย่างมาก เนื่องจากแทบไม่มีอาวุธใดที่สามารถวิ่งทันในเวลาจริงได้ เมื่อพิจารณาด้านเครื่องยนต์มีการคาดการณ์ว่ารัสเซียกำลังพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ที่อาจรวมเอาระบบสันดาปอากาศแบบดั้งเดิมเข้ากับการขับเคลื่อนแบบสครามเจ็ตซึ่งเหมาะสมสำหรับความเร็วไฮเปอร์โซนิก และยังมีข่าวลือว่าพวกเขาอาจทดสอบการผสมผสานพลังงานไอออน เพื่อการบินในชั้นบรรยากาศบางๆที่ใกล้อวกาศแม้จะยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ แต่เพียงแนวคิดก็น่าตื่นเต้นและสะท้อนถึงการพยายามสร้างเทคโนโลยีเหนือกว่าประเทศตะวันตก การออกแบบโครงสร้างยังถูกเน้นไปที่การใช้วัสดุทนความร้อนสูงซึ่งอาจเป็นการผสมผสานระหว่างไทเทเนียม คาร์บอนไฟเบอร์ และเซรามิกเพื่อรองรับแรงดันมหาศาลเมื่อบินที่ความเร็วหลายพันกิโลเมตรต่อชั่วโมง ความทนทานต่ออุณหภูมิกลายเป็นหัวใจสำคัญเพราะปัญหานี้คืออุปสรรคใหญ่ที่ขัดขวางการสร้างเครื่องบินรบความเร็วสูงมาตลอดหลายทศวรรษ ด้านระบบเรดาร์และอิเล็กทรอนิกส์ มีการคาดเดาว่า MiG สี่สิบเอ็ด จะใช้เรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นใหม่ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายระยะไกลได้หลายร้อยกิโลเมตร พร้อมด้วยระบบกึ่งอัตโนมัติที่สามารถทำงานร่วมกับปัญญาประดิษฐ์เพื่อช่วยนักบินตัดสินใจได้รวดเร็วขึ้นในสถานการณ์ที่ซับซ้อน ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นมากเพราะการบินด้วยความเร็วระดับแมทสี่ขึ้นไปนักบินมีเวลาน้อยมากในการตอบสนองต่อสถานการณ์ การใช้ เอ ไอ จึงเป็นการเพิ่มขีดความสามารถและลดโอกาสผิดพลาด นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงระบบการป้องกันตนเองที่ใช้เลเซอร์หรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในการทำลายหรือรบกวนขีปนาวุธศัตรูที่ยิงเข้ามา ในแง่ของบทบาทการรบ MiG สี่สิบเอ็ด ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อทำหน้าที่โจมตีภาคพื้นดินเป็นหลัก แต่จะถูกวางบทบาทให้เป็นเครื่องบินสกัดกั้นและลาดตระเวนความเร็วสูงมากกว่า มันจะสามารถเข้าสกัดขีปนาวุธข้ามทวีปที่เพิ่งยิงขึ้นจากฐานศัตรู หรือแม้กระทั่งบินขึ้นไปยังชั้นบรรยากาศสูงเพื่อเก็บข้อมูลด้านข่าวกรองในพื้นที่ที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ การมีเครื่องบินเช่นนี้ทำให้รัสเซียสามารถรักษาความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ได้ยาวนาน และนี่คือสาเหตุที่หลายประเทศต่างเฝ้ามององค์การพัฒนาของมันอย่างใกล้ชิด